เออ
มานะครับ
ไม่ได้ตั้งใจ
ราชบุตรฟ้าดอง
อยากทำ
ไอ้ขอทานดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย
มาอีกแล้ว
โอ้ เฮ้ย มึงไม่ตาบอดดีกว่า นึกมันไส้ทารามึงทำเป็นหมาเห่าเครื่องบิน
พี่
ไอ้หมา
ใจเย็นก่อน
น้องกูเป็นดาวตัวมึงเป็นดินควรไปหากิน ที่อื่น โหยังทำใจกล้าหน้าด้าน รักกันเหมือนปานจะกลืน โอ้โหนี่มึงหลอกกูนี่หว่า เฮ้ย มึงถือว่ากล้ามากเข้ามาที่นี่ไอ้ลูกหมา จะมาแก้แค้นกูเหรอวะ
ไอ้ป้าหน่อย มึงอย่าคิด ว่ามึงเป็นเจ้าส่วนกูเนี่ยเป็นคนธรรมดาศักดิ์ศรีทุกคนมันเท่าเทียมกันสิ่งที่มึงทำกับกูไว้ กูตั้งใจว่ากูจะแก้แค้น วันนี้ จะต้องเป็นวันของกู
ค่ะ พี่ฟ้าขนอง ผมจะขอร้องเลยนะคะ
เดี๋ยวเลือดของลูกหมาจะกระเด็นถูกตัวน้อง มันจะเปื้อนรอยบนดินหลบไป แม่พญานาคคุ้มครองด้วยเฮ้ยคนอย่างมึงเนี่ย จำไว้เลยนะ มึงเข้ามาที่นี่มึงเข้าได้แต่มึงออกไม่ได้
เราทั้งสองหารู้ไหมว่าเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับสายเลือดของวันกับสีนวล
ก่อน
สถานทับทวง
เฮ้ย เสด็จพ่อ
ไม่อยู่ช่วยกันเลย
ไปแล้วไปแล้วหนีไปแล้ว
ให้เชิญเสด็จก่อนพี่ค่ะ
ใช่ไหมลูก
เจ้ากำลังจะฆ่าเด็กหนุ่มคนนั้น มันเป็นด้วยเรื่องอะไรกัน บอกป้าป๋ามาหน่อยสิลูก
ป๋าโมกป๋าโมก
ป้าป๋า
ปาโมกเขาอยู่ปาโมก
เอาป๋าโมก ขอบคุณมากหัวหน้า
ไอ้สถุนคนนี้ มันมีชื่อไหวทารา ครั้งก่อนลูกเคยเจอมันแล้ว มันตบตาลูกว่าเป็นขอทานยาจก แต่มันไม่ได้เป็นตาไม่ได้บอด มันเป็นคนปกติแต่มันหลอกกระหม่อมฉันแล้วมาคราวนี้ มันเข้ามาหาสีอุสา มาถูเนื้อต้องตัวให้เปิดเปื้อนรอยมากินกระหม่อมทนไม่ได้ ก็จึงจะฆ่ามันไม่ค่ะ
เป็นความจริงหรือเปล่าศรีอุสา
บอกเขาไปเลย
ไม่เป็นความจริงเป็นเกษตรพ่อ ทาราแค่นำของขวัญมามอบให้กับลูกเท่านั้น ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเพคะ
อุสา
แค่นั้นเองเหรอศรีอุสา ถ้าอย่างนั้นพ่อขอคุยกับมันเอง เฮ้ย ไอ้หนุ่ม นี่ชื่ออะไรวะ
ชื่อธารา
ชื่อทารา
ใช่
บ้านมึงอยู่ที่ไหนกันวะ
หมู่บ้านทิวไผ่งาม
แม่มีไหม
เสพ่อ
ป๋าโมกแล้วมาหน่อยป๋า
ป่าโมก
ป๋าโมกไง
ครับ
บอกให้มันชัดๆสิวะ
มีรางวัลให้กับมนต์เสกเพกล้านอา ขอบคุณมากครับ เป็นหลานที่น่ารัก
เสพ่อ ต้องจัดการมันนะพี่ค่ะ
กูถาม ว่าแม่มึงมีไหม
ถ้ากูไม่มีแม่เนี่ยกูจะเกิดมาได้ยังไงวะ
โอ้โห ไอ้ยาโส
พระองค์ท่าน
นี่มึง
ไม่ใช่ยโสพี่ก่อนวัดหนองเพียร
มีหลักการพ่อ
กูด่ามัน กูถามว่าแม่มึงมีไหม
กูก็บอกมึงไปแล้ว ต้องมีสิวะ
โอหังนี่หว่า แล้วพ่อมึงมีไหม
ถ้ากูไม่มีพ่อ แม่กูจะท้องได้ไง
ไอ้ยาโส
พระองค์ท่านศรีพระจันทร์พิธีกรไม่ใช่ยโส
หนักแน่นพ่อ
เอาล่ะ มึงอยู่บ้านทิวไผ่งาม กูอยากจะรู้นะว่าพ่อมึง มีชื่อว่าอะไรวะ
พ่อของกูเนี่ย มีชื่อว่าขุนพลวัชรินทร์ด้วย
รวยวัชรินทร์บ้านทิวไผ่งาม
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไอ้บัดซบอะไรกัน
ได้โปรด ฟังผมฉันก่อน
ยังมึงทำไมฆ่ามันเลย สิวสา
เสด็จพ่อไหมคะ
ห้ามพ่อไว้ทำไม
เสด็จพ่อจะฆ่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้ เพราะผู้ชายคนนี้ เขาคือคนที่ลูกรักไหมคะ
สิวสา
รักอย่างนั้นน่ะเหรอ สิวสา นี่เจ้าพูดอะไรออกมาลูก เจ้าเป็นใคร ไอ้ทาราเป็นใคร เจ้าเองเปรียบประดุจแจกันทอง แต่ไอ้ทาราคนนี้ มีค่าแค่เพียงดอกหญ้าเท่านั้น ดอกหญ้าอย่างมันไม่สมควรจะเสียบใส่แจกันทองอย่างเจ้า พอให้เจ้ารักกับมันไม่ได้
ก็ได้ไหมคะ ถ้าเป็นเช่นนั้น หม่อมฉันจะไม่รักกับทารา แต่ชีวิตของทารา หม่อมฉันขอได้ไหมเพคะเสด็จพ่อ
ขอได้ แต่พ่อให้เจ้าไม่ได้
ถ้าเสด็จพ่อให้หม่อมฉันไม่ได้ เสด็จพ่อฟังหม่อมฉันให้ดี ถ้าวันไหน ที่เป็นวันตายของทารา วันนั้น จะเป็นวันที่เสด็จพ่อ จะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต ผมจะทูลลา
สิวสา
สิวสา เจ้าพูดอะไร กลับมานี่นะ สิวสา
สิวสา สมคิด ไม่ได้เรื่องเลย
ทารา เพียงแค่วันแรกที่มึงก้าวเข้าสู่วังหลวงของกู มึงก็ทำให้ศรีอุสา คิดแข็งข้อต่อกู มีดีมากใช่ไหมมึง ฮะ ก็ได้ ถ้ามึงอวดดีนักแล้วก็ ชีวิตของมึง กูขอ
ตายซะเอาสิวะเสด็จพ่อท้าเลยอย่าเพิ่งพี่ค่ะ
จะยังไว้ทำไม
เดี๋ยวก่อน
ไม่ก็มีไม่พูดแกนี่
อย่าเพิ่งเลยพี่ค่ะ ขอเดชะ
พ่อขำอีกแล้ว
สำหรับชีวิตของไอ้ทารา เสด็จพ่อมันสมควรฆ่ามัน มันต่ำมากเกินไป
หมายความว่ายังไงลูก
ชีวิตของไอ้ทาราผู้นี้ ก็หมอฟ้าขนอง ขอเป็นผู้ตัดสินใจเองเพี่ค่ะ
พ่ออนุญาต ให้เจ้าตัดสินใจได้ ตัดห้วยทาราและไปขึ้นเฝ้าพ่อโชคดี
รับได้เกล้าขอพระทัย
เสด็จ โชคดีฟ้าหม่นหมอง ชื่อกูเนี่ย
เฮ้ย <laughs> มึงนี่แม่
หาอะไรกินแป๊บ เป็นพระ
กูต้องไหว้มึง
ทำเสียงดีใจเหมือนตอนหลอกเมียได้อะ
เฮ้ยใครวะใครวะ เฮ้ย
ว่าสมานเหรอ
ป้าเอ้ยถ้าเราได้หลอกเมียได้ในเลวคนพันนี้เจ๊หาย
<laughs> หลอกไปได้ยังไงเมีย
ใช่สิ
เมียต้องเชิดชูไว้เหนือชีวิต
คำพูดเตรียมมา
ปากดีนะมึงเนี่ย
บวชนานจังเลยไงมึงเนี่ย10 วัน 20 วัน
บวชทำไม
มึงเคยหันมามองหลังบ้างไหม
นานๆเนี่ย มองดูที่เนี่ย
มึงเห็นไหมนะกูเนี่ยสนิทกับ พนักงานธนาคารแหละ
สนิทอะไรขนาดนั้นเนี่ย
ออกไปฝากตังค์บ่อยใช่ไหม
กดแม่งทุกวัน กูอะเคยคิดถึงหลังบ้างไหม
คิดถึงหลังบ้างไหม
เดือดร้อนเขาไหมเนี่ยเขาต้องมาเล่นแทนเนี่ยเดือดร้อนเขาไหม
เดือดร้อนกูไหม
ให้ใครเป็นไม่เป็นโอ้ให้คนจังไรมาเล่น
เฮ้ย
ให้คนร่างใหญ่มาเล่นมันแมทกันเรื่องไหมล่ะน่ะจริงไหมน่ะ อย่าทะลึ่งไม่ชอบ
มึงหยุดก่อน ดูหน้ามันไว้นะ
เดือดร้อน
<laughs> มึงเข้ามาที่นี่นะ เหมือนเอาชีวิตมาทิ้งไว้ เสด็จพ่อสั่งให้กูฆ่ามึง แต่กูไม่ฆ่า เพราะยังไม่ถึงเวลาตายของมึง
ทางของเขา
เฮ้ยทางใครทางมันด้วย
Yes sir
กูยังมีอะไรให้มึงเล่นสนุกสนุกอีกเยอะ
มึงก็ฆ่ากูเลยนะวะ
ไม่ยังฆ่ามึงไม่ได้มึงอย่าพูดคำนี้กับกู แม่ ราศีจับเฉียวศึกมาวันแรกเอาสักฟ้าฝนถล่มโลลิเกไปเลย
ธรรมาสธรรมาสมึง
ไฟแทบดูดกูเมื่อตอนเย็นเนี่ย มึงฟังให้ดีนะ กูไม่ฆ่ามึงแต่มีของขวัญกลับไปฝากพ่อมึงให้วัชรินด้วย
มึงจะทำอะไร ไอ้ฟ้าขนองเอ้ยโอ้ย
ใช้พระแสงขวานตามไปที่ใบหน้าของเจ้าทาราครับ
โอ้ย ฟ้าขนอง
นี่สกปรก
โอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวดิ ว้าวหน้าแหก หมดหล่อแล้วเฮ้ยกูจะปล่อยลูกหมาให้มึงกลับบ้านไป
ไปจ้ะ
จำเอาไว้นะ
จำไว้
ยาวส่องกระจกจะนึกถึงกูฟ้าขนอง แล้วถ้านึกถึงกูเมื่อไหร่ มึงตามมาแก้แค้นกูกูจะเปิดประตูเมืองรอรับมึงทุกเวลาไปก่อนเว้ยลูกหมา โอ้สนุก
อย่าหนีกูไปไหนอีก
เมื่อถูกควานฟันนางเอ่ยข้าวสู้มึงมาอยางทำลบหลู่เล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 ่อุทารา เล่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 จะตามหลังตามรอยเอ่ยไม่ค่อยหลังอีกไม่นานจะกลับมาเล่เล่เล่เพื่อข้ามึง เล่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  สักวันหนึ่ง กูต้องมาแก้แค้นมันให้ได้ฟ้าขนอง
ย้อนกลับมาทางด้านพระองค์ฟ้าสถาน